สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการจับโจโคโบะตัวที่สองนะครับ หลังจากที่เราได้เข้ามาในพื้นที่ของ Junon แล้วนะครับ พอออกจากเหมืองก็เดินมาทางซ้ายตามแผนที่เลยนะครับ อยู่ถัดจากฟาร์มโจโคโบะนิดเดียว quest นี้นี่ทำผมติดอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครติดเหมือนผมหรือเปล่านะ เพราะว่าผมใช้เวลาจับโจโคโบะตัวนี้หลายครั้งมากเลย อันดับแรกเลยนะก็คือการสับสวิตช์ให้รถรางมันเลื่อนนะครับ แล้วเราก็แอบหลังรถรางอย่างนี้โอเค ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาสับสวิตช์ตรงนี้ พอสับปุ๊บนะครับ รถรางก็จะค่อยๆเลื่อนมานะครับ คราวนี้เราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ เดินไปเก็บหินมาสักก้อนหนึ่งนะ เพราะว่าจะต้องใช้แน่ๆ อ่า พอรถรางมาถึงตรงนี้นะครับ รอมันแดงก่อนนะทีนี้เราก็สับสวิตช์กลับนะครับ แล้วก็รีบกลิ้งไปหลบข้างหลังรถราง แบบนี้ ทีนี้น้องๆที่อยู่ทางขวาก็จะไม่เห็นเราแล้ว โอเค จังหวะนี้เราก็เข้าไปหลบในพุ่มหญ้านะครับ นั่นแหละ ตรงจุดนี้นะครับ เราต้องปาหินไปที่สวิตช์ปึ๊บ รถรางตัวนี้ก็จะค่อยๆเลื่อนนะ ตรงนี้ต้องระวังมาก ถ้ารีบออกไปโจโคโบะอีกตัวจะเห็นนะครับ โอเค เราค่อยๆเดินหลบไปกับรถรางอย่างนี้ ตอนแรกเลยผมไม่รู้ว่าต้องปาหินไปที่สวิตช์นะครับ เฟลอยู่หลายครั้งเลย อ่า เดินหลบไปอย่างนี้นะจะเห็นว่ามีโชโคโบะอยู่ทางขวามือนะครับ แล้วก็รอจังหวะนะ แล้วก็สลับมาหลบทางซ้าย โอเค เท่านี้เราก็ไปต่อได้แล้ว มีโชโคโบะที่เราต้องจับอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เพราะงั้นเราก็เลยต้องสลับมาทางขวา แบบนี้เลยนะจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเค เท่านี้เราก็วิ่งเข้าไป จับเรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็ได้โชโคโบะตัวที่สองมาขี่แล้วนะครับ โดยโชโคโบะตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการไต่หน้าผาได้ด้วย เอาล่ะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย